อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย กว่าที่เราจะรู้ตัวว่าเราต้องการอะไร เราก็แก่ซะแล้ว ฉันหยิบรูปในอัลบั้มเก่าๆขึ้นมาดูหลายครั้ง ทำให้ฉันหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเมื่อสมัยที่ฉันอยู่บ้านนอก ตั้งแต่เวลาฉันเกิด ฉันหย่านม ฉันเลิกที่จะเที่ยวเล่น จนกระทั่งฉันออกจากโรงเรียน และจนกระทั่ง ฉันจากมาจากที่ที่ฉันเรียกว่าบ้าน แต่สุดท้ายแล้วฉันต้องมาอยู่ที่นี่ ที่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟแห่งความหวังของผู้คน แต่มันไม่ใช่ที่ของฉัน ถ้าฉันสามารถที่จะย้อนกลับไปในเวลานั้นได้อีกครั้ง รสชาติจากนมสดๆจากบ้านเก่าของฉัน และกลิ่นจากไอหญ้า ถ้าฉันสามารถที่จะย้อนกลับไปวันเก่าๆได้นั้นก็คงจะดี เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะแสงจากแสงอาทิตย์เหรอ โอ้ไม่นะ ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Harvest Town นะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับผม สไตล์เดียวกันกับ Harvest Moon กับ Stardew Valley นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมมือถือซึ่งออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าในช่วงแรกนะครับผมมันอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะ อะไรๆก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเกมมันจะเริ่มมีอะไรน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ลุยกันเลยดีกว่า เฮ้พี่กันลุกขึ้นเร็ว ไม่ไหวเลยนะมาแอบนอนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้บอกว่าจะไปเหรอทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ อะไรอ่ะ พิสนั่นคือเธอเหรอพิส เฮ้ย พิสมัวทำอะไรกันอยู่อ่ะรีบเอาวัวนมไปให้แกรี่สิ จ้าตา อาเจ้าวัว ไปเถอะกันแมนจะเร็วจะช้าที่นี่ก็ลังหนุ่มสาวไว้ไม่ได้หรอก เอ๊ะ ที่นี่เหรอ เฮ้ยไอ้กันเนี่ย ฉันกลับมาที่นี่จริงๆเหรอความปรารถนาเป็นจริงแล้ว เฮ้ยอะไรอะ คุณปูโจที่นี่คือฟาร์มโคนมใช่ไหมฉันกลับมาที่นี่แล้ว อะไรของนาย อะไรกัน กลับมาอีกทำไมล่ะเธอไม่ได้บอกว่าจะไปเหรอ อ๋อไม่ไปแล้วครับผมไม่ไปแล้วผมจะอยู่ที่นี่ผมจะไม่ไปไหนอีกแล้วครับผม แปลกดีนะแต่คนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าทำไมบ้านร้างแบบนี้ล่ะ โถเว้ยปะโถ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอขี้เกียจไงล่ะคฤหาสน์ดีๆถูกเธอทำให้ร้างหมดเลย แย่จริงๆเลยคนหนุ่มสมัยนี้ มาตามมานี่เดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องกันดีกว่า เอ้ยแต่เฒ่าคนนี้นิสัยยังเหมือนเดิมเลย กระซิบกระซากอะไรอยู่ล่ะมันไม่รีบตามมาอีก ครับครับครับ โอ้โห นี่ไงล่ะคฤหาสน์ของนายอะ คือว่านะไปทำความสะอาดคฤหาสน์กันก่อนเถอะ นายรู้ไหมว่าต้องทำความสะอาดคฤหาสน์กันยังไงอะโอเคครับผมตรงนี้เป็นตัวเลือกนะครับผมโอเคกดไม่รู้ฮะเหมือนกับว่าจะเป็น tutorial นะครับผมของตัวเกมนะว้าวโอเค เขาบอกให้เรา ใช้พลั่วนะฮะมา จัดมา โอเคครับผม คลิกไปที่พลั่ว กดติดตั้งนะครับผมก็คลิกไปที่ตัวคฤหาสน์นะ เฮ้ยนี่แน่โอเคครับผมทำการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างก่อนโอเคระเบิดเลยเฮ้ย ได้ไม้มาเยอะเลยว่ะ ได้ทรัพยากรมาบางส่วนนะครับผม เตรียมตัวเดินทางเมื่อไหร่ล่ะเดี๋ยวลุงจะแวะไปส่งคุณ เฮ้ยลุงสตีฟคุณคือลุงสตีฟใช่ไหมอ่ะก็ใช่นะสิฉันลุงสตีฟ คือว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับผมว่าจะไม่ไปนะ ไม่ไปแล้วเหรอแถมรื้อถอนบ้านตัวเองเนี่ยนะบ้าไปแล้ว จาก <laughs> คุณช่วยสร้างบ้านใหม่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะฉันเป็นคนบอกให้เด็กมันรื้อเองอ่ะโทษทีนะลืมไปอ่ะ โอเคครับผม เขาเรานำทรัพยากรนะครับผมที่เราได้มาจากการรื้อบ้านเมื่อกี้นะครับผมให้คุณลุงสตีฟไปนะ โอเค เอาไปลุง ช่วยสร้างบ้านหน่อยนะขอแบบหลังใหญ่ๆเลยนะลุง เฮ้ยให้ตายเถอะ เรียกคนใช้งานเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย ไอ้หนุ่มมาทางนี้สิมากับฉันหน่อย มา จะอยู่นี่ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์นะ ตามมานี่ทางนี้เลย นี่ พืชผักที่นี่สุกแล้วต้องรีบเก็บไม่งั้นพวกนกอีกานกกระจอกมันจะมาทำลาย เก็บไปเลย นี่เฮ้ยกดเก็บง่ายอยู่นะผมว่านะแล้วก็ทำการหว่านเมล็ดหัวหอมนะครับผมลงบนพื้นดินนะ อะไรเนี่ยโอเค กดติดตั้งก่อนโชเดะแล้วก็ กดหว่านเลยเฮ้ยหว่านง่ายว่ะเหมือนกับว่าระบบมันจะเป็นอัตโนมัตินะครับผมทำอะไรแบบ ง่ายมากเลย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูบ้านกันดีกว่าเฮ้ยป่านนี้บ้านเสร็จแล้วมั้งเฮ้ยนี่มันบ้านหรือกระต๊อบวะเนี่ยเฮ้ยตายเถอะลุง เฮ้ยทำไมสร้างบ้านให้ผมแบบนี้ล่ะกันแมนคุณคิดว่าฝีมือลุงเป็นไงบ้างอะ ก็น่าจะดีนะครับผมทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าไงเวลาน้อยแค่นี้กับการสร้างบ้านหนึ่งหลังมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับฉันเลยนะอ่ะงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนหลังจากนี้ถ้าต้องการที่จะสร้างอะไรก็มาหาฉันที่ทางทิศเหนือของเมืองแล้วกันโอ้ยงุนงิดเว้ยไปดีกว่า เฮ้ย ที่จริงแล้วนะฝีมือของสตีฟเนี่ยก็ไม่เลวนะ จากวันนี้เป็นต้นไปคุณต้องเลี้ยงดูตัวเองให้ได้นะฉันจะสอนวิธีการหาเงินทองให้ละกัน อ่ะตามมาให้นุ่ม ทีนี้แหละ โอ้ กล่องซื้อขายนี่เป็นของที่คุณใช้อยู่บ่อยๆ คุณสามารถนำของที่เหลือใช้ใส่ลงไปเพื่อนำไปขายได้ กล่องซื้อขายนี้สามารถที่จะขายได้เร็วมากโดยปกติแล้วอะไรก็ขายได้ทั้งนั้นแหละ แล้วยังรับทองได้ตลอดเวลามันสะดวกมากๆเลยนะ อ๋อ เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุดรับซื้อสินค้าครับผม เวลาเราฟาร์มอะไรมาได้นะครับผมให้มาไว้ที่นี่นะฮะ โอเค เข้าใจแล้วก็คล้ายๆกับพวกเกม stardew valley หรือไม่พวก Harvest Moon นะครับผมที่มีจุดรับซื้อสินค้านะ โอเค เข้าใจครับผม นี่มาดูทางนี้เจ้าของคฤหาสน์นะยังต้องจัดการสู้โลจิสติกของเมืองนี้ด้วยนะทำออเดอร์สำเร็จก็จะได้รับกำไรและก็ของรางวัลจำนวนมาก นึกไม่ถึงเลย ยังมีออเดอร์อยู่ ไหนลองเปิดดูซิ โอเคครับผมกดคลิกนะฮะ โอเค กดจิ้มนะครับผม นี่ ว้าว อะไรเนี่ย หัวหอมนะครับผมประมาณ 5 อันนะฮะ เฮ้ย เรามีอยู่นี่หว่ากดส่งเลยนะครับผม ว้าว รู้สึกว่าจะได้เงินมา 70 เหรียญนะครับผม แล้วก็ดาว 5 ดวง แล้วก็มีเงินในกล่องอีก 40 กว่าเหรียญนะฮะ โอ้ เยี่ยมเลย โอเค ให้เรากดปิดตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ เราสามารถที่จะมารับออเดอร์สินค้าได้จากตรงนี้นะฮะ คือเกมนี้นะครับผมวิธีการบังคับนะครับผมหลักๆก็จะใช้วิธีการเอานิ้วจิ้มไปบนหน้าจอมือถือนะครับผมเรียกกันได้ว่าเป็นอะไรที่เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมมีมือเดียวก็เล่นได้นะมันเป็นอะไรที่เจ๋งจริงๆฮะผมชอบมาก ตัดสินใจแล้วต้องใช้ชีวิตให้ดี อย่าทำให้เมืองแปดเปื้อนล่ะ ดูนั้นสิ สวยงามใช่ไหมล่ะหมู่บ้านนี้ คนหนุ่มสาวกำลังจะทิ้งที่นี่ไป แต่มันก็เป็นหมู่บ้านที่มีความสุขจริงๆนะ ว่างั้นไหมล่ะ พ่อหนุ่ม ต้องรักษาความคืบหน้าให้เท่าเดิม แรงคุณจะได้ไม่เสียเปล่านะ ให้เรากดที่เมนูครับผม โอเค เอานิ้วจิ้มจึ๊ก แล้วก็ไปที่ อ๋อ เป็น save ครับผม เป็นการ save นะฮะ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย คือเวลาเราเล่นเกมนี้นะครับผมต้อง save ระหว่างทางด้วย ไม่งั้นสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดนะฮะ มันจะสูญเปล่านะ โอเค รู้สึกว่าเขาจะให้เราเล่นด้วยตัวเองแล้วนะ ทำการเปิดหีบนะฮะ แล้วก็ อ๋อ นี่เป็นอุปกรณ์การเกษตรทั้งหมดนะฮะ เฮ้ย ขอบคุณมาก แล้วก็ทำการ อ๋อ นี่เป็นการจัดด้วย จัดช่อง โอเค เยี่ยมไปเลย ต่อไปนะครับผม กดคลิกไปที่เคียว แล้วก็ทำการ เฮ้ย ทำความสะอาดพื้นที่หน่อย นี่แน่ สวัสดีครับ ผมมารับพัสดุนะครับผม เฮ้ย อะไร ไอ้หนุ่มเคอรี่หรือวะเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ะ ปุ๊บ ว้าว level up อ่ะ ใช่ไหมเอ้ย เป็นเลเวล1แล้วครับผม เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ได้กระบวยตักน้ำครับผม แล้วก็เหมือนก็จะเป็นจอบหรือเปล่า ภารกิจต่อไปนะครับผม เขาต้องการให้เราเตรียมพื้นที่นะครับผมสำหรับในการปลูกผักนะ ตรงนี้เราสามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับผม โดยการ โอ้โห ใช้ไม้ 50 หิน 50 แล้วก็เหมือนก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม อีก 50 นะฮะ ในการเปิดพื้นที่ส่วนนี้ อ๋อ เป็นเขตปศุสัตว์ โอเคครับผม ตรงนี้เป็นตู้จดหมาย ไหนดูซิ เปิดจดหมายดูนะฮะ เริ่ม สวัสดีเจ้าของคฤหาสน์ที่น่ารักนี่คือรางวัลที่ได้จากกิจกรรมเติมเงินสะสมวันครบรอบของคุณอย่าลืมตรวจสอบนะหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมครบรอบนะ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะมาเช็คตรงตู้จดหมายได้ตลอดนะครับผม น่าจะต้องมาเช็คทุกวันครับผมเฮ้ยกบมีกบด้วยป่ะ ผมว่าเกมนี้นะครับผมเล่นไม่ยากนะฮะ เผลอๆอาจจะไม่ต้องเติมเงินเลยก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเงินมันจะหาง่ายมากเลยนะคือวันหนึ่งเขาก็จะแบบมีแจกเงินแจกของอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีการสุ่มของให้ด้วยนะแล้วก็ภารกิจที่ทำแต่ละภารกิจนี้ก็มีเงินให้พอสมควรนะฮะใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าใครแบบอยากจะแต่งตัวแบบเท่ๆก็อาจจะต้องเติมเพชรเติมอะไรนะครับผมแล้วก็ไปซื้อนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกหัวหอมกันดีกว่าครับผมนี่คลิกไปที่จอบนะแล้วก็ กดใช้ แล้วก็นิ้วจิ้มบนหน้าจอแบบนี้นะฮะจิ้มไปตามตำแหน่งต่างๆนี่เกมนี้เล่นง่ายมากเลยครับผมเฮ้ยต่อให้มีแขนเดียวก็เล่นได้นะครับ ปึ๊บ นี่ โคตรจะเจ๋งอ่ะเอ้ยโคตรสบาย จิ้มไปจิ้มไปแบบนี้ เขาต้องการให้เราปลูกผักประมาณ20แปลงนะครับผมเป็นเมล็ดกระเทียมนะ19 20ละครบแล้วเฮ้ยได้อะไรมาวะ เมื่อกี้ได้อะไรมาแป๊บๆทำการติดตั้งในส่วนของเมล็ดกระเทียมนะฮะ แล้วก็ นี่กดคลิกที่ตรงนี้โอเคเฮ้ยกดรัวๆเลยฮะ เฮ้ย ง่ายมาก level up อีกแล้วว่ะแป๊บๆ up อีกแล้วครับผมเลเวล2นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเฮ้ยน้ำยาเร่งโตว่ะ อันนี้ใช้ได้กดใช้เลยครับผมโหแค่ให้มาตั้ง200ขวด เฮ้ย อันนี้แจ่มว่ะอันนี้แจ๋วครับผมน้ำยาเร่งโต เฮ้ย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 นี่นี่นี่จงโตซะจงโตซะเจ้าต้นกระเทียมนี่แล้วก็นี่ หัวหอม โอเคแล้วก็ทำการเก็บเกี่ยวครับผมกดไปที่รูปนิ้วมือนะเก็บเกี่ยวของมาให้หมดเลยปั๊บนี่ เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกัน โอเคเฮ้ยวันแรกก็รวยแล้วว่ะเฮ้ย นี่ครับผมมีเงินตั้ง 3,000 บาท นี่เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างรวดเร็วแจ๋วไปเลย โอเคครับผมรู้สึกว่า อ๋อภารกิจออเดอร์สำเร็จนะฮะเราจะต้องทำการส่งของ นี่ไงส่งกระเทียมครับผม แล้วก็ได้ตังมาใช่ไหม นี่ level up ไปเลเวล3นะเฮ้ยได้เป็นโคมไฟว่ะ ได้เป็นโคมไฟอะไรบางอย่างนะเก็บก่อนเก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็โคมไฟที่เราได้มานะครับผมเอามาติดตั้งนะนี่ไว้ตรงหน้าบ้านเลยว้าวไอของพวกนี้นะครับผมมันคือของสะสมในเกมนะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับผมเวลาเราทำภารกิจอะไรนะมันจะได้แบบของแปลกๆมาแล้วก็เอามาประดับบ้านนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆเลย level up แล้วครับผมตอนนี้เป็นเลเวล4แล้วที่สุดเท่ที่สุดนะครับผมเกมนี้เราสามารถที่จะแวะไปดูบ้านเพื่อนได้ด้วยนะเอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้เติมตังค์ใช่ไหมแล้วก็เปิดไดโน <laughs> เปิดกล่องโอ้ยอันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยไม่มีตังค์เติมอะครับผมช่วงนี้ยอดกระตกคนดูก็หายไปไหนกันหมดเฮ้ยไม่มีตังค์จะเติมหรอกครับ ว้าวเฮ้ยไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่า อ๋อเป็นรายชื่อของสมาชิกในเมืองเว้ยเฮ้ยผมต้องเดินไปทักให้หมดว่ะเฮ้ยต้องไปทำความรู้จักให้หมดทุกคนนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น quest ของเรานะฮะศูนย์กลางโลจิสติกเอ้ยอันนี้กระเทียมได้แล้วนี่โอเคเดี๋ยวทำการส่งกระเทียมกันนะฮะกดส่งกระเทียมไปเลยปึ๊บ เอาเงินมาหุยได้เงินมา110 บาทครับผมดาว8ดวงแล้วก็อีก77 บาทนะ อันนี้ก็ต้องรอเวลาให้มัน run ไปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นการเติมเพชรดูโฆษณา โอเค ไปลุยต่อดีกว่า ตอนนี้ผมมีน้ำยาเร่งโตอยู่นะผมว่าเรามาเก็บเกี่ยวดีกว่าป่ะเฮ้ยสะสมเงินไว้เยอะก่อนเอาไว้ซื้อพวกเมล็ดพันธุ์นะฮะนี่อ๋อน้ำยาเร่งโต โบยให้หมดเลยแล้วก็เก็บเกี่ยวอย่างรวดเร็วนะเก็บมาเก็บมาเก็บมา ในช่วงแรกๆครับผมจะต้องรีบกอบโกยเอาไว้ก่อนเก็บเงินสะสมเอาไว้เยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะซื้อเมล็ดพืชเฟ้ยแล้วก็ซื้อพวกไก่ซื้อหมูซื้ออะไรมาเลี้ยงนะฮะ นี่โอเค ปั๊บ level up ครับผม รู้สึกว่าตรงนี้เราไม่มีเมล็ดพันธุ์แล้วว่ะผมต้องออกไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์นะฮะ เราสามารถที่จะกดทำลายได้ด้วยนะแต่ว่าอย่าไปกดนะเว้ย เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันนะผมแล้วก็ไปหาซื้อเมล็ดพืชกันแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องเอานี่ก่อนเอาผลผลิตมาขายก่อน ปึ๊บกดคลิกไป เอาอะไรขายดีว่าเขาบอกว่าขายได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะเฮ้ย200 500 98 บาท เอาก้อนหินขายได้ไหมเฮ้ยก้อนหินก็ขายได้เฮ้ยหญ้าแห้งก็ขายได้เฮ้ยต้นหญ้าก็ขายได้โอเคครับผมแล้วก็รอเวลาฮะเอ้ยนี่ไงมีคนเอาของมาขายเรื่อยๆนะอ๋อตรงนี้มันเหมือนกับเป็นจุดที่คนในเมืองก็ผมเอาของมาขายนะเรียกได้ว่าในบ้านเรานี่แบบเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเลยนะเฮ้ยหรือว่าเราเป็นลูกหลานอบตเก่าวะเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ย มีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับผมตอนนี้ ให้เราไปทางทิศตะวันออกของเมืองนะครับผมไปหาคุณลุงเดวิดนะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดในส่วนของเครื่องมือทำมาหากินของเรานะโอเคไป นี่แล้วก็มีระบบอัตโนมัติด้วยนะเพียงแค่เราคลิกไปที่ quest นะครับผมนี่แล้วมันก็จะเดินเองแบบนี้เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าปล่อยให้เดินไปสบายๆเลยฮะสบายมากๆมาถึงบ้านคุณลุงเดวิดแล้ว มาเข้าไปดูหน่อยสิโอ้โห บ้านยังใหญ่โอ้โหมีเสื้อเกราะมีดาบด้วยคุณลุงอยากได้ดาบอยู่ต่อที่นี่เถอะเมืองฟาร์มโคนมกำลังต้องการคนเก่งๆอย่างท่าน หนุ่มสาวไม่มีความแน่นอนนะอยากทำอะไรก็ทำแล้วแต่ตอนนี้เธออยากทำอะไรล่ะกดรับเครื่องมือกันเลยฮะขอบคุณมาก โอเคครับผมนี่ อ๋อนี่คือการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็อัปเกรดบ้านอ๋อนี่ไงโอ้ยเค ใช้เงิน 3,000 ในการรับเครื่องมือ ผมมีอยู่ 8,000 อันนี้คือบังคับใช่ไหมบังคับให้รับใช่ไหม อ่ะรับก็รับ นี่กำลังอัปเกรดเครื่องมืออยู่โชเดโชเดเรียบร้อยโอ้โหแค่มีการบังคับด้วยว่ะ <laughs> จะไม่รับก็ไม่ได้ไหนดูซิว่าในร้านคุณลุงเดวิดนะครับผมเขามีอะไรขายบ้างนะฮะอันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทำมาหากินต่างๆพวกขวาน แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยชั้นวางของ สปริงเกอร์ฟาร์มอ๋อมันมีของหลายอย่างแต่ว่า ราคาของก็ไม่แพงมากนะครับผมก็ถือว่าเราพอที่จะหาได้นะฮะแต่ตอนนี้ผมอยากได้ดาบมากเลยคือเกมนี้นะครับผมมันมีการตีมอนด้วยนะฮะ เหมือนคล้ายๆกับเกม Stardew Valley ครับผมเวลากลางคืนก็ออกไปตีมอนกัน ไหนก่อนอื่นมาทดสอบในส่วนของขวานใหม่หน่อยเซ อันนี้เราสามารถที่จะตัดต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับผมนี่เวลาเราอัปเกรดขวาน โอ้โหโอเคตัดเร็วขึ้นนะฮะ โชะเชะอ่ะ ตอนนี้เขาต้องการให้เราหาไม้ให้ครบ40อันนะฮะ เพื่อที่จะไปทำในส่วนของถนนพื้นไม้ใช่ไหมอ๋อเป็นถนนพื้นไม้คล้ายๆกับเป็นทางเดินไม้ว่ากันเถอะ ครบแล้วครับผม40ท่อนกลับไปหาคุณลุงเดวิดนะฮะ ขวานเล่มนี้อาจจะไม่ใช่ขวานที่ดีที่สุดแต่มันก็น่าจะเหมาะสมกับคุณแล้วล่ะในเวลานี้นะ วัสดุไม้เพียงพอแล้วแม่พิมพ์เขียวนี้ขอมอบให้คุณในนี้ก็จะสอนวิธีการสร้างถนนพื้นไม้ว่าต้องทำยังไงคุณสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านสิ่งนี้ได้ตลอดเวลาเฮ้ยรู้สึกว่าจะได้นมมาว่ะแล้วก็ได้ดาวอีก100นะครับผม และนี่ก็คือพิมพ์เขียวในการสร้างพื้นไม้นะครับผมกดใช้ไปที่การผลิตนี่ไงปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่นะกดผลิตเลยเยี่ยมเฮ้ย โอเคครับแจ่มเลย กลับมาที่บ้านนะครับผมแล้วก็ทำการปูพื้นไม้นะฮะ นี่ให้ครบ20แผ่น โอเค ปูให้เสร็จเลยแบบนี้ เฮ้ยเริ่มใช้ได้สวัสดีครับผมคุณผู้หญิงเอาไปซะแล้ว โอเคครับผมครบ20แผ่น นี่เกิดอะไรขึ้นครับผมเฮ้ยใครมา โอ้โหเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ เฮ้ย คือ คิดไม่ถึงเลยว่าคฤหาสน์ของเคนจิที่รุ่งเรืองมาก่อนนี่ตอนนี้จะทรุดโทรมได้ถึงขนาดนี้นะ เออ ไม่ตายฉันจะจำได้ว่าตอนนั้นนะทุกคนชอบมาที่คฤหาสน์ที่นี่มากเลย ทุกคนทำงานที่นี่คฤหาสน์เป็นความภาคภูมิใจของเมืองฟาร์มโคนมตอนกลางคืนอาบูกับอาริชอบมาเล่นน้ำในลำธารแถวนั้นน่ะ ลำธารเหรอ หืมฉันว่าอะไรเหรอโฮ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  เฮ้ยผมว่ามันเปรยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลำธารตอนเวลากลางคืนนะฮะฉันอยากจะรบกวนเธอหนึ่งเรื่องอ่ะผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์กำลังรวบรวมโบราณวัตถุอยู่หากคุณทำความสะอาดคฤหาสน์และพบโบราณวัตถุคุณสามารถที่นำไปส่งเขาได้นะ เอ้ยเปิดพื้นที่ใหม่ว่ะ อ๋อนี่ไงพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ครับผมว้าวเยี่ยมไปเลย เฮ้ยเปิดให้ฟรีๆเลยเหรอ เหมือนกับว่าเลเวลจะอัพนะเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปนะครับผมแม่สาวแม่น้อยชุดแดงนี่นะครับผมก็หน้าตาใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยดูเธอแบบเชิดๆจริงๆไฮโซดูไม่เบานะ ภารกิจต่อไปนะครับผมเขาให้เราเคลียร์พื้นที่นะฮะที่เปิดใหม่โอเคครับผมโอ้โหโอเค เคลียร์หมดนี่เลยเหรอมีทั้งต้นไม้ต้นหญ้าก้อนหินเฮ้ยก่อนจะเคลียร์พื้นที่นะครับผมขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะปลูกผักลืมรดน้ำได้เยี่ยงไร <laughs> ให้ตายเถอะโอ้โห กดไปที่กระบวยน้ำนะฮะ นี่ครับผมเนี่ยเรากดคลิกไปตรงหน้าจอมือถือได้เลยนะเนี่ยเป็นอะไรที่สบายมากระบบเกมนี้ โอ้โห สบายสบาย คือในช่วงแรกนะครับผมที่ตัวเกมมันเปิดมาใหม่ๆนะมันยังไม่ดีเท่านี้นะตอนนี้รู้สึกว่ามันเทียบกับ Stardew Valley ได้เลยนะใกล้เคียงเลยนะครับผมเล่นแล้วแบบความรู้สึกเดียวกันเลย ชแวบ นี่แน่ โอเคครับผมน้ำใกล้จะหมดถังแล้วตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะไปเคลียร์พื้นที่กันเติมน้ำก่อนนี่มาเติมตรงสระน้ำตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยครับไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่กันดีกว่า ไป นี่เวลาเดินก็คลิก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 เห็นไหมฮะ นี่คลิกไปคลิกไปอย่างนี้เลย กดใช้เคียวเอาเคียวมาใช้ก่อนก่อนอื่นต้องถางหญ้าก่อนครับเคลียร์พื้นที่ จัดไป ถางให้หมดเลยปั๊บ เฮ้ยเห็นแม่สาวน้อยในชุดแดงนะครับผมเขาบอกว่าในพื้นที่ของเรามันจะมีวัตถุโบราณอยู่นะเพราะฉะนั้นต้องถางให้เรียบ ไหนว่าวัตถุโบราณเห็นแต่กระต่ายเต็มไปหมดเลย เฮ้ยแต่ว่าผมอยากจะมีกระต่ายแบบนี้วิ่งตามบ้านของผมอะฮะที่จริงเราเลี้ยงไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ถางดีกว่ามั้ง <laughs> โอเคแต่มันก็ต้องถางกันนะเฮ้ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ อ๋อต้นกระเทียมเป็นต้นกระเทียมก็ผมนี่เก็บให้หมดเลยจะได้เอาไปขายนะ โอเคนี่ผมได้วัตถุโบราณมาแล้วนะเธอมาบริจาควัตถุโบราณอย่างนั้นเลย ครับผมครับงั้นตามฉันมาฉันจะบอกเธอว่าบริจาควัตถุโบราณได้ยังไงนะ ที่นี่แหละ โรงเรียนของเราอาจจะมีที่ใช้สำหรับแสดงวัตถุโบราณนะเธอสามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะ แต่มันไม่เห็นจะมีอะไรนี่ครับ ก็อย่างที่เธอเห็นนะที่นี่มันยังว่างอยู่มากเลยนะต้องการให้เธอมาเติมเต็มอ่ะทำไมต้องเป็นกูล่ะครับเลือกวัตถุโบราณคลิกที่ชั้นวางเพื่อบริจาคก็แค่นั้นแหละโอเคครับผม เลือกไปที่วัตถุโบราณนะฮะแล้วก็ปุ๊บ คลิกไปที่ชั้นวางว้าวเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมันต้องได้ตังค์นะเฟ้ยมาบริจาคเงี้ยให้เปล่าๆไม่ได้นะในฐานะที่ฉันเป็นผู้อำนวยการนะฉันคงต้องแนะนำอะไรบางอย่างกับเธอนิดหน่อยนะ แนะนำอะไรเหรือครับสำหรับศูนย์กลางโลจิสติกที่อยู่ในเครือข่ายของคุณน่ะจะต้องมีการอัปเกรดนะให้ดีกว่าเดิมเพื่อที่จะรองรับออเดอร์ที่สูงมากขึ้น เตรียมวัสดุให้พร้อมแล้วไปหาสตีฟที่ร้านช่างไม้นะเพื่อที่จะขอให้เขาช่วยอัปเกรดศูนย์กลางโลจิสติกของคุณน่ะ โอเคครับผมนี่ไง โอ้โหแค่ขาดอีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ครับผม ปุ๊บอันนี้ให้เรากดไปที่ตำแหน่งเป้าหมายใช่ไหม ปั๊บแล้วเขาก็จะเดินเว้ย นี่ไงเวลารับ quest นะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยกดไปที่ quest แล้วมันก็จะเดินอัตโนมัติให้เรา ไป เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านช่างไม้กันดีกว่าครับผม คุณลุงสตีฟ เอ๊ะบ้านคุณสตีฟอยู่ที่ไหนกันนะ ตรงนี้ครับผมนี่เฮ้ยตรงนี้มีร้านกาแฟเล็กด้วยว่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ทรัพยากรผมมันไม่พอไม่เหรอแต่ว่าดูเด็ ทรัพยากรครบเลยแปลว่าเมื่อกี้นะครับผมไอ ท่านผู้อำนวยการได้ให้รางวัลผมมาเว้ยเพื่อที่จะมาอัปเกรดโลจิสติกของเรานะฮะเฮ้ยเห็นแต่ขวานของลุงสตีฟลุงสตีฟอยู่ไหน อยู่นี่ครับผมร้านช่างไม้คุณสตีฟ สวัสดีเจ้าหนุ่มท่านไม่ไปแล้วใช่ไหมเออกูไม่ไปแล้วทักกูหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าอยู่ที่บ้านก็ทักกูมารอบหนึ่งแล้วนะ โอเคก็ผมทำการอัปเกรดนะฮะ นี่ปุ๊บกดอัปเกรดนะครับผมศูนย์กลางเอ้าขาดต้นหญ้าเอ้าเมื่อกี้มันครบ20อันแล้วนี่หว่าอยู่ดีขาดได้ยังไง เอาอันนี้ไม่ขาดนี่อ๋อไม่ขาดไม่ขาดโอเคแล้วก็ทำการ ยืนยัน โอ้ จะรีบหาเวลาไปที่คฤหาสน์ของคุณนะโอเคเพราะฉะนั้นรอหน่อยละกัน โอเคครับผมคุณลุง ไหนดูซิว่าตอนนี้มีภารกิจอะไรให้เราทำครับผมโอ้นี่ส่งก้อนไม้ส่งก้อนหินฮะ รับสตังค์มา109บาทกับอีก77เหรียญอันนี้ส่งหัวหอม เอ้ยมันสะดวกสบายหาเงินง่ายมากครับผมสำหรับเกมนี้ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะรวบรวมทรัพยากรนะครับผมเพื่อที่จะไปอัปเกรดบ้านอยู่นะนี่ขาดก้อนหินอีก20นะครับผมแล้วก็หญ้าแห้งอีก20เรียบร้อยแล้วนี่ฟาร์มมาเรียบร้อยครับผมสำหรับเงิน 1,000 บาทครับผมในการอัปเกรดบ้านแล้วก็ไม้100หิน20ครับผมแล้วก็หญ้าแห้ง20นะ ไปหาคุณลุงสตีฟกัน โอ้โหฝนก็ตกนะเนี่ยวันนี้ผมไม่ต้องรดน้ำผักนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกนะเป็นอะไรที่สบายมาก แต่ที่แน่ๆครับผมลูกสาวบ้านคุณลุงสตีฟเนี่ยน่ารักครับผมเป็นผู้หญิงแบบซนๆนะดูทอมๆครับผมคล้ายๆกับทัศดาวบุษยาอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้ยแค่โคตรเก่า ละครสมัย30 ปีที่แล้วทัศดาวบุษยาเจ้าฮะเจ้าฮะเรียบร้อยครับผมอัปเกรดบ้านเรียบร้อยละ ตรงนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดอย่างอื่นได้ด้วยนะ เหมือนกับว่าบ้านผมยังไม่เสร็จนะฮะอาจจะต้องรอเฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะมี วงล้อเสี่ยงโชคก็มาว่ะ login 7 วันรับเงินไปอีก 1,000 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะไรวะ เหมือนกับว่าเฮ้ยวันที่2ผมจะได้จักรยานคนจนสุดยอดเลยจักรยานคนจนสีฟ้าครับผมเฮ้ยอันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องมาพรุ่งนี้ต้องมาแล้วว่ะแล้วก็อันนี้วงล้อเสี่ยงโชคนะฮะเสี่ยงโชคโดยการดูโฆษณาโอ้โห มาแล้วฮะโฆษณา เรียบร้อยดูเสร็จก็หมุนสิครับรออะไรอยู่เฮ้ยแบบนี้ผมดูได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย ได้อะไรฮะได้อะไรฮะ ได้นมเหรอ เฮ้ยได้นมมา3 ขวดให้ตายเถอะ ก็ยังดีวะเฮ้ยไม่เป็นไรครับเอ้าดูไม่ได้แล้วเหรอผมว่ามันน่าจะต้องรอวันต่อวันครับผมสำหรับโฆษณานะฮะก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเกมนี้ผมว่ามันโอเคนะฮะนี่ตรงนี้เติมเงินเพื่อเสี่ยงทีเล็กนะฮะ 0.99 นี่มันกี่บาทวะน่าจะประมาณ 30 35 บาทหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วก็เปิดกล่องอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อรับของรางวัลนะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจเลยเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันเอ้ยก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย